นี่ครับผมจะให้ดู บรรยากาศน้ำปิ่มๆนะครับ ฝั่งที่เราอยู่นี่คือ เป็นน้ำแร่น้ำร้อนธรรมชาติที่มาจากใต้ผิวโลก
อ่าดูมัน
อันนั้นคือน้ำในเขื่อนน้ำฝน ที่ตกมาจากฟ้านะครับ นี่น้ำ น้ำร้อนธรรมชาตินะครับที่มาจากบ่อข้างใน ชมวิวด้วยครับหน้าเขื่อน ไปเล่นน้ำกันครับ ตอนนี้ผมก็อย่าเพิ่ง ตอนนี้ผมก็ ลงมาแช่น้ำแล้วนะครับ
มาเลย
โอ้ย อุ่น สบายตัวอย่าให้โดนหน้าอย่างเดียวครับ สำหรับคนที่ฉีดโบท็อกซ์มา ถ้าโดนหน้านี่ ไม่รับผิดชอบหมอไม่รับผิดชอบนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ก็จะมี คนมาเล่นอยู่นะครับผม
ไว้ไว้หาทุน
ข้างหลังผมก็จะเป็นวิวเขื่อน
ไว้ก่อนนะ
พอแช่สักพักเหมือนกับ มันผ่อนคลายนะครับ มันผ่อนคลายดีมาก
โยนห่วง
เออ ชูสามนิ้วไม่ได้ ต้องชู ต้องชู ต้องชูสามนิ้วแบบนี้
น้องไม้
รู้สึกผ่อนคลายดีมากครับเพราะตรงนี้น้ำ น้ำจะล้นออกตลอดเวลานะครับแต่ว่าก็มีน้ำร้อนเข้ามาถ่ายเทได้
ดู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  ไม้เล่นใหญ่แล้ว
นี่ครับผมจะให้ดู บรรยากาศน้ำปิ่มๆนะครับ ฝั่งที่เราอยู่นี่คือ เป็นน้ำแร่น้ำร้อนธรรมชาติที่มาจากใต้ผิวโลก
อ่าดูมัน
อันนั้นคือน้ำในเขื่อนน้ำฝน ที่ตกมาจากฟ้านะครับ ตัดกัน ตรงนี้ก็ น้ำก็จะล้น กรณีที่ น้ำกระเด็นออกกระเซ็นออกนะครับ นี่ครับกว้างครับเล่นได้หลายคนครับ
โยนแว่น โอ้ยโยนติดตัว
สำหรับค่าลงนี่ก็
เอาวิทน้ำใส่ท่อ
คนละยี่สิบบาทครับ เล่นได้ไม่จำกัดเวลา
หมายสนุกใหญ่แล้ว
ลงตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
นู่นไปนู่นแล้วไหม
นะครับ นี่ครับสวยงาม น้ำแร่ธรรมชาติตัดกับน้ำฝนธรรมชาติ
เออน่ะเห็นไหมน้องคนบอกน่ะ
มีหลังคาให้ด้วยนะครับ สำหรับกันแดดกันฝนแต่ตอนนี้ไม่มีแดดไม่มีฝนครับ บรรยากาศน่าเล่น ครับ จะเห็นว่า สีของน้ำฟ้าสวยงามมากๆนะครับ ตัดกับขอบ ของน้ำในเขื่อนอีกทีหนึ่ง ดอกไม้ตัวนี้ก็สวยสวยงามยิ่งนักครับผมสีม่วงๆครับ เห็นไหมครับ ตัดกับภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง สวยครับผม ไม่ทราบว่าเป็นดอกอะไรเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับว่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะหาสถานที่ใหม่ๆมาให้ชมครับผมขอบคุณมากครับ